สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมดีใจมากเลยครับผมวันนี้รู้เปล่าเป็นวันอะไรของผมตั้งแต่ผมทำ YouTube มานะทุกคนนะวันนี้เงิน YouTube เข้าครับผมผมก็ไม่คิดไม่ฝันครับเป็นเงินก้อนแรกของผมเลยนะเนี่ยจาก YouTube เนี่ยผมแคปไว้อยู่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โอ้โหผมผมทำมาแบบนานมากแล้วนะ YouTube อ่ะคลิปแรกของผมที่ผมลงอ่ะคือผมไม่ได้คิดอะไรนะเว้ยทำเล่นๆทำไป เจ็ดแปด ปีก่อนอะเอาง่ายสมัยคุกกี้รันอ่ะทุกคนจำได้ไหมคุกกี้รันเออคุกกี้รันที่มันเล่นผ่านแอปไลน์อ่ะแต่ก่อนอ่ะเออผมก็ลงคลิปเกี่ยวกับคุกกี้รันนั่นแหละยอดวิวก็หลักพันหลักหมื่นนะตอนนั้นอ่ะก็ลงเล่นๆอ่ะลงคลิปเกี่ยวกับสอนสอนแฮกบ้างตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นแบบว่าเออนิสัยไม่ดีเท่าไหร่นะลงสอนแบบแฮกอะไรเงี้ยเออแล้วผมชอบทำคลิปสอนนู่นสอนนี่ไว้ทุกคนคลิปอย่างอื่นยอดวิวไม่ค่อยดีหรอกหลักสิบหลักร้อยแต่เวลาผมสังเกตที่ผมทำคลิปอะคลิปของผมที่มียอดวิวเยอะนะไม่ไม่ถึงแสนนะยอดวิวเยอะที่สุด เก้าหมื่น กว่าวิวคลิปเมื่อสองปีที่แล้วครับส่วนมากคลิปที่ผมยอดวิวเยอะอะส่วนมากจะเป็นคลิปพวกแบบสอนทำนู่นทำนี่นะอย่างอย่างคลิปเนี้ย สอนวิธีผูกบัญชีมูลตันของเกม Mobile Legends นะครับผมแล้วก็มีวันหนึ่งมันผู้ติดตามมันถึง หนึ่งพัน ใช่ไหมแล้วก็ยอดชมในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมามันต้องเท่าไหร่วะ สี่พัน ชั่วโมงเออมันก็สร้างรายได้ได้ผมก็กดสร้างรายได้ไว้ข้อดีของ YouTube คืออันนี้แหละครับคือแบบว่าผ่านไปปีสองปีก็ยังมีคนค้นดูคลิปเราอยู่อะไรเงี้ยคลิปสอนทำนู่นทำนี่ผมว่าครบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะทุกคน ระบบของ YouTube คืออ่าถ้าเราได้ตังค์ครบหนึ่งร้อยดอลลาร์เขาจะโอนเข้าบัญชีเราหนึ่งร้อยดอลลาร์ขึ้นไปนะครับผมต่อหนึ่งเดือนนะคลิปนี้ก็ก็จะมาบอกแค่นี้แหละครับผมว่าผมได้เงินก้อนแรกจาก YouTube ดีใจมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดคอมเมนต์กันนะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วผมก็จะมาลองทำดูนะแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มทำแบบแนวกินๆบ้างนะครับ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ผมก็มีแล้วไปฝากไปติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ติ๊กต๊อก แล้วก็เพจ gamer XXL เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเพจ Peter Video ละก่อนผม stream เกมไงเงินก้อนแรกของผมนะครับผมทุกคนไม่มีอะไรแค่อยากมาเล่าให้ฟังบ๊ายบายไปละ